สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์วันอาทิตย์และก็วันพุธกลางคืนเนี่ยค่ะวันนี้ดวงการเสี่ยงโชคดีมากๆเลยนะเรียกว่าได้รับทรัพย์รับโชคกันละด้านการงานถือว่ายังดีค่ะส่วนเรื่องเงินทองเนี่ยต้องระมัดระวังนะจะถูกหยิบยืมนอกจากการถูกหยิบยืมแล้วเนี่ยคุณจะต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินให้มากด้วยเพราะว่าหากมีการสับเพร่าเกิดขึ้นนะคะอาจจะทำให้ตกหล่นเสียหายได้สำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธวันอังคารแล้วก็วันศุกร์วันนี้นะคะการงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะแถมสถานการณ์การเงินเนี่ยไม่แน่นอนสักเท่าไหร่ด้วยนะคะไอ้ที่คิดว่ามันจะได้เนี่ยมันก็พลิกผันไปซะแต่ไอ้ที่เราไม่ได้คาดคิดเนี่ยอยู่ๆมันก็เข้ามาหาเรานะคะให้เราได้เก็บเข้ากระเป๋ากันเรื่องของโชคลาภค่ะมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีครีมแล้วก็สีแดงเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะคะยังเน้นคริสตัลค่ะเครื่องเงินนิลแล้วก็เพชรค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่จะเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานที่จะหนุนดวงเรานะคะก็จะมีองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วก็หลวงพ่อสมหวังสามพระองค์นี้นะเสริมดวงเรื่องของหน้าที่การงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะแต่ถ้าคุณต้องการหนุนดวงหรือเสริมดวงในเรื่องของการเงินกับเรื่องของโชคลาภเนี่ยในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมีหลวงพ่อปานองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็แม่นางตะเคียนนะคะโดยเฉพาะแม่นางตะเคียนเนี่ยเรียกว่าจะหนุนดวงในเรื่องของโชคลาภได้อย่างดีเลยทีเดียว คนที่เกิดในวันนี้ค่ะหรือเกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะถ้าต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะเน้นค่ะให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับการปิดทองฝังลูกนิมิตหรือให้ตักบาตรนะคะใส่บาตรพระประจำวันเกิดเพราะตรงนี้จะเกิดอานิสงส์ให้คุณมีความมั่นคงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะคอยปกปักรักษาคอยคุ้มครองเราทำให้ชีวิตเราอะค่ะมีความราบรื่นนะคะมีแต่ความเป็นมงคลเข้ามาเรื่องของอาหารที่เราจะใส่บาตรเลี้ยงพระถวายสังฆทานเนี่ยในนั้นนะต้องมีกล้วยค่ะนะจะเป็นกล้วยหอมก็ได้ เอ่อกล้วยน้ำว้ากล้วยบวชชีกล้วยเชื่อมนะคะกล้วยฉาบพวกนี้ได้หมดเลยนะเพราะจะเป็นเคล็ดให้เราทำอะไรเนี่ยค่ะมันจะราบรื่นนะคะอุปสรรคมันจะไม่มีนะจะหยิบจะจับอะไรก็คล่องไม้คล่องมือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความง่ายๆเกิดขึ้น เออเรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขศูนย์เลขสองเลขหกเลขสามเลขห้าเลขเก้าเน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขสองชุดจับคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สอง แปด สอง แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขเก้า เลขห้า เลขสาม เลขเจ็ด เลขแปด ในไปที่เลขสองกับเลขเก้า ชุดจับคู่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า หกเก้า ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสาม เลขสี่ เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสอง เน้นไว้ที่เลขสามกับเลขสี่ ชุดจับคู่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ห้าสี่ หกสี่ อันนี้จะเป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะอาจารย์รักษณ์บอกกับทุกๆท่านเสมอว่าการให้ทานนะคะ โดยเฉพาะคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเนี่ยนะคะ จะเกิดอานิสงส์อัตโนมัติให้กับเราเนี่ย มีในเรื่องของโชคลาภและการเงินนะคะ จะไปไหนก็จะมีคนคอยให้การอุปถัมภ์คอยให้ความช่วยเหลือเรา พรุ่งนี้นะคะเรามาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ